อย่าลืมนะคะในช่วงนี้เตียงไม่พอแล้วถ้าเกิดว่าเราติดโควิดเข้ามาเราก็รอไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องเตรียมความพร้อมสำหรับการทำ Home Isolation เพราะถ้าเกิดเรามีการเตรียมความพร้อมมีการวางแผนไว้อย่างดีเราจะสามารถรับมือได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะรายการคนหลังข่าวในวันนี้เช่นเคยนะคะเราจะทิ้งท้ายกันที่ช่วงคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองซึ่งวันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาเราลงพื้นที่ที่วัดอินทรารามย่านพระนครค่ะคุณผู้ชมคะพี่จุ๋มเนี่ยบุกเข้าไปถึงโรงทานโรงครัวเลยเพื่อที่จะไปช่วยปรุงอาหารทำข้าวกล่องเป็นทานน้ำใจส่งมอบให้กับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนซึ่งก็เป็นชาวชุมชนนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะการลงพื้นที่ไปในครั้งนี้เนี่ยส่งรอยยิ้มได้ทั้งกับชาวชุมชนและส่งรอยยิ้มได้แน่นอนกับคุณผู้ชมทางบ้านที่ติดตามช่วงเวลาของรายการเราถือว่ามีรอยยิ้มอิ่มบุญและอิ่มใจไปด้วยกันทิ้งท้ายแบบนี้เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมได้เห็นเรื่องราวดีๆของสังคมเกิดภัยอะไรขึ้นมาคนไทยไม่เคยทิ้งกันจริงๆวันนี้ดิฉันณัชชาวีวานิสุรามพร้อมทีมงานทุกคนลาไปที่ภาพน่ารักน่ารักของพี่จุ๋มในวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ไม่ท้อยังคงยิ้มสู้ฝ่าฟันวันคืน ที่เลวร้าย สักวันหนึ่งต้องดีกว่าเดิม งานหนัก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองมาแล้วค่ะมาส่งยิ้มให้ทุกท่านด้วยหัวใจเลยนะคะ จุ๊บจุ๊บค่ะนำน้ำดื่มท่านเจ้าคุณนะคะวัดหลวงพ่อโตค่ะนำไปให้ชุมชนนะคะถามว่ากลัวไหมกลัวค่ะแต่ก็ส่งมอบกำลังใจเพราะเรายังมีแรงอยู่เพราะนั้นเราต้องช่วยเหลือกันนะคะตามจุ๋มไปเลยนะคะ จุ๊บจุ๊บค่ะ
อีกหนึ่งชุมชนที่มีเสียงสะอื้นดังไปถึงคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองที่ต้องลงพื้นที่มาที่ชุมชนเก่าแก่อย่างชุมชนวัดอินคนในชุมชนได้รับความเดือดร้อนจากพิษโควิด -19 พ่อค้าแม่ขายทำกินยากบางบ้านต้องกักตัวหนักไปกว่านั้นบางบ้านต้องตกงานวันนี้คนส่งยิ้มร่วมกับผู้มากด้วยน้ำใจลงพื้นที่เข้าครัวทำอาหารปรุงสุกเพื่อมอบให้แก่คนในชุมชน
ยังเห็นรอยยิ้มแล้วก็ใจที่สู้ของทุกคนนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่อยากบอกว่าเราต้องวางความรู้สึกค่ะ ถ้าเราประสบปัญหาแล้วเราอยู่กับทุกข์เราก็จะทุกข์ค่ะ แต่ถ้าเราประสบปัญหาแล้วเรามีรอยยิ้มให้แก่กันช่วยเหลือกัน เราจะสามารถผ่าวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านที่อยู่ในที่นี้ และก็ทุกๆที่ที่อุ้มยังไปไม่ถึงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ถึงวันนี้แม้มันจะเหนื่อยแต่ก็สุขใจร่วมกันคนละไม้คนละมือเพื่อคนในชุมชนที่ยังรอ คอย แม้เป็นเพียงข้าวกล่องแค่ไม่กี่มื้อ และข้าวของเพียงไม่กี่อย่าง แต่พวกเราร่วมแรงร่วมใจกันด้วยความปรารถนาดี เพื่ออยากให้ผ่านพ้นไปด้วยกัน
ถ้าคุณทำได้ก็จงช่วยคนอื่น ถ้าคุณช่วยไม่ได้ คุณจงให้กำลังใจกัน ถ้าคุณช่วยไม่ได้ ให้ไม่ได้ คุณก็อย่าโปรดอย่าทำร้ายคนอื่นเลย นี่คือสิ่งที่เราจะต้องร่วมกันในปัจจุบันนี้ ถึงจะผ่านพ้นวิกฤตไปได้
ต้องอนุโมทนาบุญดังๆกับพระผู้ใหญ่ใจดีที่ร่วมด้วยช่วยกัน ถึงวันนี้ความสุขและรอยยิ้มของพี่น้องประชาชน เราจะไม่เห็นเพราะอยู่หลังแมส แต่คงอีกไม่นานความสุขและรอยยิ้มเหล่านั้นจะกลับมา และทั้งหมดนี้ใน คนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว.บริษัทเนเจอร์เฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งจำกัด บริษัทธุรกิจเหล็กดี ครบเครื่องเรื่องปลาร้ากินปลาร้าต้องจ่าวิรัต
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ